รถบ้านมือเดียวไมล์น้อย แบตใหม่ยางใหม่ ใครหารถใช้งานอยู่แนะนำคันนี้เลยฮะ กับเจ้า Toyota Hilux Vigo Champ ฮะ เครื่อง 2.5 ปี 2013 มาพร้อมล้อแม็กเวลขอบ 18 จัดทรงสวยๆฮะ สวยมากครับ สีภายนอกขายแค่ 229,000 ฮะ ขายแค่นี้พอ ผ่อนสบายๆครับผม ปกติหน้าร้านเราขายอยู่ที่ 269,000 นะครับ ดูฮะ ห้องเครื่องสวยๆฮะ เครื่องยนต์เดินนิ่งๆ เงียบๆ ฝากระโปรงเดิมๆฮะ ย้ำนะฮะ ยางใหม่แบตใหม่ ไมล์น้อย รถบ้านมือเดียว สภาพนี้หายากครับผม ภายในฮะ เป็นเบาะหนังสีเทาครับผม ภายในสะอาด แดชบอร์ดสวยๆฮะ พร้อมเครื่องเล่น ไมล์น้อยนะครับคันนี้ รถไม่เคยจอดตากแดดนะฮะ ดูยังใสกิ๊กๆอยู่เลย สนใจติดต่อเข้ามานะครับ ช้าหมดอดไม่รู้